สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ตบหน้าพลังประชารัฐ ค่าจ้างขั้นต่ำ 425 บาทไปถึงไหนหาเสียงไว้ไม่ทำ กลายมาเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งสำหรับนโยบายที่มีแนวคิดแบบปังปุริเย่ นั่นก็คือนโยบายประชารัฐ ประเทศไทย ต้องรวย ด้วยพลังประชารัฐ โดยจะดูแลแรงงานขั้นต่ำ 400 ถึง 425 บาทต่อวัน จะเกิดขึ้นจริงไหมหลังรัฐบาลใกล้จะสิ้นสุดวาระ เรียกว่ากลายมาเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งสำหรับนโยบายที่มีแนวคิดแบบปังปุริเย่นั่นก็คือ นโยบายประชารัฐ ประเทศไทย ต้องรวย ด้วยพลังประชารัฐ โดยได้เปิดเผยนโยบายโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง ตอนหนึ่งระบุว่า จะดูแลแรงงานขั้นต่ำ 400-425 บาทต่อวัน ค่าจ้างอาชีวะ 18,000 บาทต่อเดือน ค่าจ้างปริญญาตรี 20,000 บาท ส่วนพนักงานเงินเดือนจะได้รับการลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 10% ในทุกขั้นบันได คนที่มีรายได้ต่ำกว่า 200,000 บาทต่อปี ไม่ต้องเสียภาษี นอกจากนั้นเราจะยกเว้นภาษีเด็กจบใหม่ 5 ปี ยกเว้นภาษีค้าขายออนไลน์ 2 ปี สำหรับเรื่องค่าแรงขั้นต่ำวันละ 400-425 บาท เป็นนโยบายที่พรรคพลังประชารัฐใช้หาเสียง ก่อนที่จะออกมายอมรับว่าไม่ใช่นโยบายเร่งด่วน เพราะการขยับขึ้น 400-425 บาทในทีเดียว จะมีผลกระทบต่อภาคเอกชนแน่นอน ซึ่งในเวลาต่อมานั้นทางด้านของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ ก็ได้ออกมาเตือนแล้วเตือนอีกว่า อย่าอย่าอย่า โดยมีการระบุว่าการประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจาก 300 เป็น 425 บาท เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และจะเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจไทย แบบเจ๊งระเนระนาด สิ่งที่ตายแน่ๆก่อนเลย คือ SME ตายแน่นอน นักลงทุนหนีไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้าน เพราะค่าแรงถูกกว่า จะเกิดภาวะเงินเฟ้อ สินค้าหลายตัวจะขึ้นราคาแบบทะลุทะลวง ก๋วยเตี๋ยวจะขึ้นราคาถึงชามละ 100 บาท หรือมากกว่านั้น และที่สำคัญ เงินก็จะไหลไปเข้ากระเป๋านายทุนหน้าเดิมๆเช่นเคย ถ้าจะมองกันยาวๆ มันมีผลเสียมากกว่า เพราะแค่ปัจจุบันเงินเดือนปริญญาตรี 15,000 บาท น้องๆยังเดินเตะฝุ่นตกงานกันเป็นแถว และถ้ากระโดดพุ่งขึ้นเป็นไปถึง 20,000 บาท ก็คงเป็นแค่ตัวเลขแบบเพ้อฝันเท่านั้น เพราะจะไม่ได้เงินจริงตามฝัน แต่กลับจะยิ่งตกมากขึ้นมากกว่า โอกาสที่น้องๆจะได้งานทำก็จะยิ่งริบหรี่ลง การพูดแบบนี้ถือเป็นการหาเสียงแบบไม่คิดหน้าคิดหลังสักแต่ว่าพูดไปเรื่อย เพียงขอให้คนไปกาให้คะแนนพรรคตัวเองเท่านั้น โดยหากเราย้อนไปเมื่อวันที่ 20 มกราคม ปี 65 สมัชชาแรงงานแห่งชาตินำโดย นายอมรฤทธิ์แสงยะรักษ์ เลขาธิการสมัชชาแรงงานแห่งชาติ ยื่นหนังสือต่อนายสุเทพอู่อ้น สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.การแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร เรื่องขอปรับขึ้นค่าแรงงานขั้นต่ำทั้งประเทศ พร้อมกล่าวว่า สถานการณ์ปัจจุบันมีการปรับขึ้นราคาสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่ต้องแบกรับค่าครองชีพที่สูงขึ้นกับค่าแรงขั้นต่ำเฉลี่ยวันละ 320 บาท ซึ่งรัฐบาลเคยใช้เป็นนโยบายไว้เมื่อปี 62 ว่าจะต้องปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็น 425 บาท แต่ก็เป็นเพียงนโยบายขายฝันเท่านั้น ดังนั้นทางสมัชชาแรงงานขอเรียกร้องให้รัฐมีนโยบายควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน และเสนอให้รัฐปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกัน ให้แรงงานทุกคนเท่ากันทั้งประเทศอย่างเร่งด่วน ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บรรยากาศที่รัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร โดยนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้เปิดโอกาสให้สมาชิกได้หารือปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน นายสุเทพอู่อ้น สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล หารือว่าขอให้รัฐบาลดำเนินการตามที่พรรคพลังประชารัฐประกาศหาเสียงกับแรงงานไว้ว่า และ ปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็น 400 ถึง 425 บาท โดยขณะนี้ชาวแรงงานมีความเดือดร้อนอย่างหนัก เพราะรัฐบาลชุดนี้ไม่สามารถควบคุมราคาสินค้าได้ ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น และมีรายรับที่น้อยลง บ้านเช่า ข้าวซื้อรถผ่อน ลูกเรียนพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดู นอกจากนี้ราคาสินค้ายังปรับขึ้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน หมู รัฐบาลหาเสียงนโยบายค่าแรงไว้แต่ไม่มีการดำเนินการดังนั้นจึงฝากประธานสภา ไปถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ว่าถ้าพรรคการเมืองหาเสียงอะไรไว้กับประชาชนโดยเฉพาะเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำขอให้ดำเนินการเรื่องเหล่านี้ด้วยนอกจากนี้ยังมีกระแสกดดันจากภาคประชาชนหลังจากที่กลุ่มเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนเดินทางมายังทำเนียบรัฐบาลเพื่อทวงถามนโยบายหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐที่ก่อนหน้านี้ระบุว่าจะผลักดันนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ 400 ถึง 425 บาทและเงินเดือนผู้ที่จบปริญญาตรี 20,000 บาทต่อเดือนอาชีวะ 18,000 บาทในเด็กจบใหม่ยกเว้นการจัดเก็บภาษี 5 ปีรวมไปถึงเสนอยกเว้นภาษีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ 2 ปีและลดภาษีร้อยละ 10 ในบุคคลธรรมดา โครงการมารดาประชารัฐ พร้อมกับเรียกร้องยกเลิกภาษีน้ำมันสรรพสามิตซึ่งจะส่งผลให้ราคาน้ำมันนั้นลดลงถึงลิตรละ 6 บาทซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมได้นำป้ายนโยบายหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐเพื่อมาทวงถามนโยบายในเชิงสัญลักษณ์พร้อมรถติดตั้งเครื่องขยายเสียง โดยตัวแทนเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนได้ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีโดยมีนายสมภาส นิลพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับเรื่องไว้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป รวมถึงทางมวลชนขอให้นายกรัฐมนตรีแถลงถึงนโยบายหากไม่แถลงขอให้มีอันเป็นไปและยืนยันว่าจะตามเรื่องจนกว่าจะได้ข้อยุติโดยจากการตรวจสอบถึงความคืบหน้าของพรรคพลังประชารัฐถึงการขึ้นค่าแรงก็คงต้องย้อนไปถึงเมื่อปี 2562 โดยเป็นคำพูดของนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐในเวลานั้นได้ออกมาเปิดเผยว่า นโยบายการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 425 บาทนายสนธิรัตน์กล่าวว่าเป้าหมายที่แท้จริงคือการยกระดับฝีมือแรงงานซึ่งต้องปรับทั้งระบบแรงงานไทย จึงจะสามารถขึ้นค่าแรงให้สูงตามคุณภาพฝีมือแรงงานไม่เช่นนั้นจะไม่สอดคล้องกับเทคโนโลยีและตลาดแรงงานในปัจจุบันซึ่งก็คงต้องจับตามองกันต่อไปว่านโยบายสุดปังที่พลังประชารัฐนั้นหาเสียงไว้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เพราะว่าอีกไม่นานรัฐบาลก็จะสิ้นสุดวาระในปี 66 ก็คงต้องจับตากันต่อว่าค่าจ้างขั้นต่ำ 425 บาทจะเกิดขึ้นจริงไหมขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ทีนิวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี